โอ้ย วันนี้ทำอะไรดีนะอ้าวนี่นี่นี่ของใครวะเนี่ย what what แล้วทำไมมันบั๊กอะ what เกมน่าจะบั๊กไปมั่ง ทำไมพื้นมันเป็นแบบนี้อะครับนอนนอน สวัสดีชาวชาวไทยพ่อแม่พี่น้องอาม่าอาฟงอาหมวงแอบไม่รู้แหละ วันนี้เราก็จะมาพารีวิวแมปกันนะครับทุกคน อ่ะ สร้างแมปใช้เวลากี่ชั่วโมงถาม คำตอบคือ เขียนในคอมเมนต์ได้นะครับ เอ่อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ ดื้อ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  What มายืนบนรั้วเฉย อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดโหมดอันนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง ตึกตัก อ่ะ มุมมองบนเลย ปึ๊บ อ่ะ เราอยู่ในแมป craftland กันนะครับ โหมด โหมด สร้างแบบอิสระ จะสอเสือซื้อยาวๆทำไม อ่ะ อันนี้เราก็ ทำแมปใหญ่อยู่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ทำแมปใหญ่ อ่ะ จะมีจุดเกิดสองฝั่ง ก็จะเหมือนกันเลย มีกระสุน มียง มียาอะไรสักอย่างนั่นแหละ มีที่เติม เอช พี ระหว่างทางด้วยนะครับ เวลาจะโดนยิงกลางอากาศ อ่า คอมโบกลางอากาศ อ่ะ เราจะพาสำรวจก่อน ตึ้ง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 ปึ๊บ สวัสดีครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะสำรวจตรงนี้ครับ อันนี้เป็นทีมสี ฟ้านะครับ ฝั่งนู้นที่จริงมันเป็นสีแดง แต่ว่าในเกมมันจะขึ้นเป็นสีส้มนะครับทุกคน อ่ะ นั่นแหละ ให้แหละ อ่ะ อันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลย ตามหน้าเมนูตรงนี้ รีวิวสั้นๆ